สวัสดีครับ อยู่กับ Digital Marketing Now Podcast นะครับ อยู่กับผมเบิ้ลณรงค์ยศครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ สวัสดีครับเม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ เม่มณีภูเก็ตกล้องค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ
ของการสร้าง brand awareness แล้วก็การทำ conversion
โอเค Conversion Campaign เนาะก็ทำเรื่องของสร้างการรับรู้ออนไลน์
ใช่ค่ะ ใช่แต่ก่อนอื่นเลยอยากทราบก่อนนะคะว่าการสร้าง
นะครับ
brand awareness เนี่ยคือมันคือยังไงอะคะพี่เบิ้ล
ก็พูดง่ายๆคือเป็นการทำแคมเปญที่ทำให้คนรู้จักแบรนด์ของเรา เนาะก็คนก็รู้ว่าเราขายอะไรนะฮะมีความเชื่อของแบรนด์อะไรบ้างนะฮะ คือมันเป็นการทำ long term อะฮะมันคือการทำ
ค่ะ
branding แบบหนึ่ง นะ
อืมค่ะ
ทีนี้ วิธีการทำเรื่องของ brand awareness อะส่วนใหญ่เขาจะใช้เรื่องของมีทั้งวิดีโอนะฮะพวก objective พวกวิดีโอวิวต่างๆอันนี้ก็จะทำเยอะเนี่ยเป็นที่มาว่าเวลาเขาทำ
ค่ะ
launch campaign อะไรออกไปอะเขามักจะชอบที่จะมีเรื่องของ hero video เนาะเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามี
ค่ะ
research มาแล้วแหละว่าวิดีโออ่ะมันเป็นสื่อที่ทำให้คนสามารถจดจำ message หรือจดจำแบรนด์ได้ดีกว่าmaterial หรือว่าสื่ออื่นๆนะครับ
อืมเพราะว่ามีทั้งภาพทั้งเสียง ต่างๆเลยถูกไหมคะ
ใช่ แต่มันก็ต้องมี creative ที่ดีนะครับ แล้วก็ message มันก็ต้องออกมาในระยะเวลาที่เหมาะสมนะ ความยาวทั้งหมดของวิดีโอก็ไม่ควรยาวจนเกินไปนะครับ แต่นี้เป็นแค่หนึ่งในวิธีในการสร้าง brand awareness นะ ไม่ได้หมายความว่าการทำ brand awareness คือการทำวิดีโออย่างเดียวนะ มันก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
content support ด้วย เรื่องของการใช้ influencer KOL ต่างๆ ด้วยนะฮะ หรือแม้กระทั่งการทำ search ad เนี่ย คน search เกี่ยวกับ category สินค้าหรือบริการของเราแล้ว ad ของเราขึ้นเนี่ย มันก็เป็นการสร้าง awareness แบบหนึ่งเหมือนกัน
คือการเหมือนทำทุกอย่างเพื่อที่ให้ผู้บริโภคจดจำแบรนด์ของเราได้ถูกไหมคะ
ใช่ จดจำได้ แล้วก็ นึกถึงนะเวลาที่จะซื้อสินค้าอยู่ที่เป็นหมวดหมู่ที่เราจำหน่ายเป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของ brand awareness เนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของ conversion
ค่ะ
นะฮะ
ในส่วนของ conversion
conversion ก็คือตามชื่อเลย conversion มันมาจากคำว่า convert คือการเปลี่ยนสถานะจากสถานะหนึ่งเป็นอีกสถานะหนึ่ง เช่นจากกลุ่มเป้าหมายกลายเป็นลูกค้า ความหมายของลูกค้าก็คือ จะต้องเป็นคนที่จ่ายเงินซื้อสินค้าหรือบริการของเราแล้วถูกไหม
ค่ะ
คือ convert จากแค่เป็น target audience เนี่ยมาเป็นลูกค้านะฮะเป็นคนที่เอาเงินมาซื้อของของเรานั่นเองนะนี่ก็เป็น
อืม ค่ะ
conversion แบบหนึ่งหรือ คนที่ ลงทะเบียน ในเว็บของเรา
ค่ะ
ก็นับเป็น conversion แบบหนึ่งได้เหมือนกัน จากกลุ่มเป้าหมายกลายเป็นคนที่ลงทะเบียน หรือแม้กระทั่งคนที่ดาวน์โหลดแอป ก็ convert เหมือนกัน convert จากกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายมาเป็นคนที่เป็นคนที่ดาวน์โหลดแอปลงไปใช้แล้วอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนว่าเป็นการวัดในการเหมือนเปลี่ยนสถานะหนึ่งเป็นเหมือนแบบ customer funnel ประมาณนี้ไหมคะพี่เบิร์นที่มันจะแบบกรองกรองจนหาจนจบเป็นที่เซลล์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับแน่นอนเรื่องของ conversion สูงสุดก็คือยอดขายเนาะ
ค่ะ
การ turn เป็นยอดขายนะฮะคนมาซื้อทางถ้าอย่างเคสนี้ก็คือซื้อทางออนไลน์อย่างเงี้ยฮะนะครับก็จะมีทั้งแบบ
ค่ะ
add to cart จริงๆเราก็นับได้ว่าเป็น conversion แบบหนึ่งแล้วก็ดูว่าจากแคมเปญที่เราลงไปเนี่ยมีคน add to cart หรือใส่ในตะกร้าใส่ใน รถเข็นเนี่ยเท่าไหร่เนาะออนไลน์
ค่ะ
หรือ turn มาเป็นยอดขายเลย
อืม
เนาะอันนี้ก็ conversion
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีคำถามว่า แล้วเวลาเราทำ digital marketing อะฮะควรจะเน้นเรื่องของการสร้าง brand awareness หรือ conversion มากกว่า
ใช่
เคยเจอ
ในมุมเม่เม่ว่าคิดว่า ควรที่จะสร้างแบรนด์ awareness ก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่เหมือนให้คนหรือผู้บริโภคทั่วไปรู้จักแบรนด์เราก่อนแล้วก็ค่อยรู้สึกนึกถึงหรือแล้วค่อยสุดท้ายก็คือค่อยเลือกใช้บริการอะไรเงี้ยก่อนที่จะ convert เป็นเหมือนพวกลูกค้าจริงๆอันนี้ในมุมของเม่นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงอะค่ะพี่เบิร์น
อ๋อจริงๆ ถ้าถามว่า best practice ที่มันควรจะทำอ่ะมันควรต้องทำควบคู่กันไป
โอ้เหรอคะ
แต่ว่ามันก็จะมีเรียกว่าหลายๆ tactic อะเนาะ ก็จะมี tactic ที่สร้าง brand awareness ก่อน ช่วงหนึ่งแล้วก็ค่อยทำ conversion campaign แต่ จริงๆ อย่าง best practice อย่างที่บอกอย่าง Facebook เองเนี่ยเขาก็แนะนำว่าในหนึ่งช่วงเวลาก็ควรจะทำเรียกว่าควบคู่กันไป นะฮะ ยิ่งถ้าเป็นเราเป็นแบรนด์ใหม่ด้วยนะที่ไม่มีคนรู้จักเนี่ยแล้วเราก็อยากให้เกิดยอดขายในช่วงเวลาสั้นๆ ในการที่เราต้องเริ่ม on campaign ละเขาก็แนะนำว่ามันควรต้องทำควบคู่กันไป นะฮะ
แล้วการที่ทำควบคู่กันไปมันคือการควรที่จะทำแบบไหนคะคือการซื้อ ad 2 objective หรือว่ายังไงดีคะพี่เบิร์น
ครับ อันนี้ในภาพใหญ่เนาะมันก็คือแน่นอนก็ต้องมีชิ้นงานก่อนมี
ค่ะ
creative ก่อน
ค่ะ
เนาะทำขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำ brand awareness campaign ออกไปถูกไหมเราสามารถที่จะเอาเรื่องของ retargeting เนาะมาใช้ต่อได้
ค่ะ
เช่นคนที่เคยเห็นเนี่ยสื่อของเราที่เราต้องการสร้าง
ค่ะ
awareness เนี่ยเห็นแล้วปุ๊บให้เขาเห็นแคมเปญที่เป็น
ค่ะ
conversion campaign ต่อด้วย
อื
เพราะเรารู้ละคนนี้สมมติเราทำ
ม
custom audience คนนี้เคยเห็นวิดีโอของเราดูวิดีโอของเรา
ค่ะ
95%เนี่ยเป็นต้น
ค่ะ
เราก็ assume ได้ว่าจะเป็นกลุ่มที่น่าจะพอจำแบรนด์เราได้ละ recall เราได้ละ ถูกไหมแล้วก็ให้กลุ่มนี้ เห็นตัวแคมเปญอาจจะเป็นโปรโมชั่นก็ได้นะเพิ่มเติมเข้าไปมันก็จะเกิดเรื่องของ conversion ตามขึ้นมานั่นเอง
อืมค่ะแต่ว่าก็จะมีบางเคสที่สามารถทำ conversion ได้เลยแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
มันก็มีฮะแต่ว่า ถามว่าทำได้ไหมทำได้แล้วมีคนที่ทำแล้วสำเร็จไหมก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่แบบโอ้แบบเขาเรียกอะไรนะ
อืม
แบบเป็นแบบไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้พลิกแพลงได้ว่า ไม่ได้นะ คุณต้องทำ brand awareness ก่อน คุณถึงจะกระโดดไปทำ conversion ได้อะไรเงี้ยหมายถึงมันไม่ใช่ linear ไม่ใช่แบบต้องทำอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยทำแบบหนึ่ง มันก็จะมีบางแคมเปญบางแบรนด์ที่กระโดดไปทำ
ค่ะ
conversion เลย โดยที่ไม่เคยสร้าง brand awareness เลย แล้วมัน work ก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มี เช่นพวกสินค้าที่มี innovation หรือสินค้าที่มันมีเรื่องของฟังก์ชันที่ชัดเจนแบบนี้ฮะ คือ user อาจจะไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแบรนด์ แต่พอเขาเห็น โปรโมชั่นนี้หรือแคมเปญนี้ที่สามารถกดแล้วซื้อได้เลยเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่มันจะ work เลยก็ได้ ก็มีเหมือนกัน แต่ถามว่าในระยะยาวแน่นอนแหละ
อืม
ถ้าต่อไปอ่ะสมมติว่าเรามีคู่แข่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคู่แข่งของเราเนี่ยทำ branding มาแล้วสักพัก หรือทำ branding อย่างต่อเนื่อง แต่เราเนี่ยไม่เคยทำ branding เลย เราทำ conversion อย่างเดียว แต่สินค้าน่ะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ เรื่องของราคานะ เรื่องของคุณภาพ ฟังก์ชัน เรื่องของ บริการหลังการขายคือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ
ค่ะ
อันนี้มันคือ Basic Branding 101 เลย
ค่ะก็ซึ่งในถ้าในดูในมุมมองของการโฆษณาค่ะมันก็เหมือนว่าเราซื้อโฆษณาแคมเปญหนึ่งที่เกี่ยวกับ awareness เพื่อเป็นการที่จะ lead คนใหม่ๆเข้ามาเก็บ Data คนใหม่ๆเข้ามาแล้วหลังจากนั้นเราก็เอา Data ตรงเนี้ยมาทำเป็น remarketing ในแคมเปญของ conversion
ใช่ใช่
อืมค่ะ
แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือหลังจากได้ conversion แล้วนะ
ค่ะ
มันยังต่อยอดไปได้อีกนะ เราก็รู้แล้วว่าคนไหนที่เป็นลูกค้าเราจริงๆ สนใจสินค้าเราจริงๆ ถูกไหม
ค่ะ
เราเอาข้อมูลเหล่านี้ ไปหาคนใหม่ๆอีกที่เป็น lookalike ก็ได้
อื
นี่ใน Facebook นะ
ม
คนที่ lookalike ลูกค้าของเรา แล้วก็วนกลับไปทำ
ค่ะ
awareness campaign อีกรอบหนึ่ง
อ่าใช่
ก็วนไปเรื่อยๆ ก็ขยายกลุ่มลูกค้าไปได้เรื่อยๆ
ใช่มันก็จะทำให้
นะฮะ
target ของเรามันแม่นยำมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ การทำเรื่องของ Brand Awareness กับการทำ Conversion Campaign นะครับ ออนไลน์
ค่ะสรุปแล้วทั้งสองเรื่องนี้คือเราควรที่จะทำควบคู่กันไปทั้ง Brand Awareness แล้วก็ Conversion จะดีที่สุด
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะอ่ะ EP นี้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว EP หน้าเป็นเรื่องอะไรมาคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ